แก้วเพื่อนรัก ความหวังที่พวกเราจะได้เห็นสวนหลวงร9สำเร็จเป็นรูปร่างใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ เห็นแก้วบอกว่ามีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้สมทบทุนสร้างสวนหลวงร9ตอนนี้ยังมีเวลานะจ๊ะ ซื้อบัตรรวมใจน้อมเกล้าที่ธนาคารกรุงเทพเพียง 80 บาท เรายังไปเที่ยวสวนสยามฟรีได้ถึง 30 มิถุนายนนี้ด้วยจ้ะ
บัตรรวมใจน้อมเกล้าใช้ได้จนถึง 30 มิถุนายนนี้
ศูนย์การทหารราบ ชาวค่ายธนรัฐ และมูลนิธิวิ่งเพื่อสุขภาพกองทัพภาคที่ 1 ขอเชิญร่วมการแข่งขัน วิ่งสวนหลวงร9ระยะทาง 10.5 กิโลเมตร เริ่มต้นจากสวนหลวงร9ไปตามถนนสุขุมวิท103 ถนนศรีนครินทร์เข้าสู่เส้นชัยที่สวนหลวงร9ชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศ จากผู้บัญชาการทหารบก บัตรราคา 30 บาท ติดต่อได้ที่ศูนย์การทหารราบ และกองทัพภาคที่ 1 รายได้นำทุนเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระราชกุศล ในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ 5 รอบ อย่าลืม 26 เมษายนนี้พบกันที่สวนหลวงร9นะคะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียงตามแนวลำน้ำโขง ถ้าสัญญาณที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ รับจากจังหวัดเลยได้ช่อง 8 ถูกรบกวนแล้ว ก็ขอให้หันเสาอากาศมารับทางจังหวัดขอนแก่น ที่ออกอากาศได้ช่อง 5 แทน ได้ผลประการใด กรุณาแจ้งให้สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 หลังตลาดหมอชิดทราบด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง คุณสมบัติของเขา พูดเก่ง ขี้สงสัย หน้าตาย นักสืบนอกทำเนียบนำแสดงโดยไมเคิลนูกลินิสจอยและเจมส์ครอมเวลล์ มินิเธียเตอร์ อาทิตย์ที่ 19 เมษายนนี้ เวลา 22:15 น.พลาดไม่ได้
ในอาณาจักรทิพย์แดนเถื่อน มีตำนานเล่าขานถึงวีรบุรุษของพวกเขา โคแนนยอดคนเถื่อน มหกรรมหนังพันล้านของช่อง 7 สี อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์คนเหล็กเป็นโคแนน ร่วมด้วยแซนดราเบิร์กแมน เจมส์เออร์โจนส์ แม็กซ์ฟอนซิโด ผลงานมหึมาของดิโน เดลอเรนติส จอห์นมิลิอุสกำกับการแสดง โคแนนยอดคนเถื่อน มหกรรมหนังพันล้านทางช่อง 7 สี ศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้ 4 ทุ่ม รอบเดียวเท่านั้น